สวัสดีครับ วันนี้ Bass Sharing นะครับ จะมาพูดถึงเอฟเฟกต์ ที่ผมใช้นะครับ เป็นตัวหลักก็คือ Zoom B6 นะครับ ตัวนี้ นะครับ ซึ่งจริงๆผมก็ใช้ Zoom เกือบทุกรุ่นเลยครับ ตั้งแต่ เอ วัน เอ็กซ์ โฟร์ บี ทู โฟร์ เอฟ เอส หกสิบ บี แล้วก็ แต่ว่า B6 เนี่ยผมใช้บ่อย เพราะว่าในกรณีที่คือ คือก่อนหน้านี้ผมเป็นคนเล่นเอฟเฟกต์ก้อนมาก่อนก่อนจะไปใช้ Zoom เนาะ แล้วก็ ปกติเหมือนผมต้องมีบอร์ดเอฟเฟกต์สองอันก็คือเป็นบอร์ดที่เป็นบอร์ดของอะคูสติกกีตาร์ผมเล่นเล่นกีตาร์อะคูสติกด้วย แล้วก็บอร์ดไฟฟ้า แล้วก็ บอร์ดของเบสนะครับ แล้วก็บอร์ดของ double bass อีก แยกเป็นหลายบอร์ดเลย แต่ช่วงหลังๆอ่ะผมผมมาตัดสินใจเปลี่ยนจาก Analog System มาเป็นดิจิตอลกับจบที่ Zoom B6 ได้เลยตัวเดียวนะครับ เพราะว่า ความเจ๋งของ Zoom เนี่ยมันจะเป็น ค่าย Zoom เนี่ยจะเป็นค่ายเอฟเฟกที่เริ่มต้นจากเครื่องอัดเสียง เพราะฉะนั้น มันจะมี preamp บางตัวที่สามารถใช้ รวมกันได้หมายถึงว่าสามารถใช้กับกับเครื่องดนตรี อื่นๆได้นอกจากเบสนะครับ มันจะต่างจากพวก pre พวกอย่างพวก Aguilar หรือ Ampex หรือว่าพวก Markbass อะไรเงี้ยครับ ซึ่ง ฟังก์ชันหลักๆที่ผมใช้เนี่ย ก็จะมี preamp ตัวหนึ่งซึ่งผมพูดอยู่ตลอดเวลาคือตัว preamp ตัวหนึ่งศูนย์เจ็ดสาม แล้วก็ตัว แอล เอ็ม เจ็ดสิบหก หรือว่า Limiter ตัว เจ็ดสิบหก นะครับ ซึ่ง อย่างในกรณีของวันหนึ่งที่ผมต้องเล่นมากกว่าหนึ่งเครื่องเนี่ยคืออย่างเช่น อาจจะมีเล่น double bass ที่โรงแรมตอนบ่าย เล่นกีตาร์โปร่งที่โรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งตอน เย็นแล้วก็ต้องไปเล่นเบสไฟฟ้าเนี่ย ตอน ที่ผับตอนดึกเนี่ยผมก็จะใช้แค่ Zoom B6 ตัวเดียว เพราะฉะนั้น ผมจะมา พูดถึงแต่ละแต่ละโหมดที่ผมใช้แล้วกันนะครับ อย่างแรกก็คือ อ ในกรณีที่ผมใช้กับ Double Bass เนี่ยผมจะใช้ ภาคนี้ครับ โอเคลองโหลดแป๊บนึงนะครับ โอเค เวลาผมใช้กับ Double Bass เนี่ย พูดถึง part ดี ไอ ก่อน ดี ไอ เนี่ยของ Zoom B6 จะมี สี่ แบบก็คือมี Tube ดี ไอ สอง แบบ แล้วก็ Solid State หนึ่ง กับ สอง โดยส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ใช้ Tube ดี ไอ ผมจะใช้ ผมจะใช้ Solid State ไม่ หนึ่ง ก็ สอง สลับกันแล้วแต่สถานที่นะครับ แต่ ในในส่วนของ preset ของ Double Bass เนี่ย อย่างแรกที่ผมจะทำก็คือข้างหลัง Zoom B6 เนี่ยครับ มันจะมีสวิตช์ในหลังตรง Channel เนี่ยมันจะมีสวิตช์เล็กๆ ที่สามารถปรับ Input Impedance ของเพราะ Double Bass จะมีปัญหาเรื่องเรื่อง noise แล้วก็เรื่องเรื่อง feedback เยอะนะครับ ตัวนี้สามารถแก้ปัญหาได้นะครับ เพียงแค่คุณเลือกย่านของ impedance ให้มันเหมาะกับตัว Double Bass นั่นเอง คราวนี้กลับมาในดูที่ setup ตัวนี้นิดหนึ่งนะครับ Setup ที่ผมเลือกใช้กับ double bass เนี่ยผมเลือกเป็นตัวนี้คือเรียกว่า P S อ่า Piezo Upright นะครับซึ่งอันนี้เป็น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  setup ที่มาจากทางโรงงานอยู่แล้ว ผมไม่ได้แต่งแต่งเติมอะไรเพิ่ม ซึ่งใน Piezo Upright เนี่ยจะมี limiter ตัวที่ผมใช้อยู่แล้วก็คือ แอล เอ็ม ที เจ็ดสิบหก แล้วก็ preamp ตัวที่ผมบอกก็คือ preamp หนึ่งศูนย์เจ็ดสาม แต่ว่าก็จะมี Hall Reverb แต่ตัว Hall Reverb เวลาเวลาผมเล่นกับกับ Double Bass ผมจะปิดผมผมไม่ผมไม่ชอบ ผมก็เลยจะจะไม่ใช้ นะครับคราวนี้ผมทำ เสียงนะครับใน part setup เนี่ย ของ Double Bass มาให้ฟังด้วย ลองไปฟังกันก่อนแล้วกันครับ อันนี้ก็คือโทนเวลาผมใช้กับ double bass นะครับ คราวนี้ ใน setup ที่ สอง บ้าง เซตที่สองเนี่ยก็คือผมจะใช้กับกีตาร์โปร่ง ใน บางวันที่ผมต้องใช้เนี่ยผมก็จะใช้ preset ตัวเดิมนี่แหละ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นอันนี้เป็น preset preset ของเบสผมก็อาจจะลด อาจจะลดย่าน low ลงนิดนึง สัก สัก สิบจากจากเที่ยงได้ไปสักสิบโมงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จากที่ผมใช้แค่ limit กับ preamp เนี่ยผมก็จะจะมาใช้ hall reverb เพิ่มนะครับ ส่วนการใช้ impedance ก็ยังใช้เหมือนเดิม แล้วก็ อีกฟังก์ชันที่ผมใช้เพิ่มในการเล่นอะคูสติกกีตาร์เนี่ยผมจะผมจะใช้โหมดที่ชื่อว่า loop นะครับ เพราะผมจะเป็นคนชอบเล่น loop ด้วย อย่างอย่าง loop ของ ของ Zoom B6 เนี่ยจะอัดได้ เพียงพอสำหรับหนึ่งคอรัสเพลงแจ๊สครับสามสิบสองบาร์เนี่ยเพียงพอนะครับ แต่ถ้ายาวกว่านั้นจะมันจะไม่ได้อัดได้ยาวเหมือนที่เป็น loop effect loop ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อันเนี้ยเพียงพอสำหรับการทำงานแล้ว ซึ่งผมทำจำลอง ในการทำงาน part เนี้ยไว้ให้ชมก็คือ เล่นกีตาร์เปล่าๆแล้วก็อัด loop ให้ฟังด้วยว่าระบบ loop เป็นยังไงบ้างลองฟังดูนะครับ อันนี้คือ preset สุดท้ายนะครับ ผมใช้เวลาผมใช้กับเบสไฟฟ้า ซึ่งผมตั้ง อันนี้เป็น preset ที่ผมตั้งไว้เองชื่อ นัดหนึ่งศูนย์เจ็ดสาม ก็คือผมใช้ พี เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ดสาม เป็นหลักครับ ไม่ว่าถ้าเกิดสังเกตตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นกีตาร์เบสไม่ว่าจะเป็นกีตาร์เบส double bass หรือว่ากีตาร์โปร่งเนี่ยผมใช้ พี เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ดสาม ทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการปรับ อี คิว เอานะครับ โอเค อย่างแรกก็คือพอผมกลับมาใช้ที่เป็นของเป็น part หนึ่ง setup หนึ่งศูนย์เจ็ดสามเนี่ยผมกลับปรับ อี คิว มาเป็นที่แฟลตก่อน แล้วคราวนี้มานั่งดูว่าข้างในผมมีอะไรบ้าง ใน part ของหนึ่งศูนย์เจ็ดสามไอ้นัดหนึ่งศูนย์เจ็ดสามเนี่ยจะมี limit ตัวเดิมครับหนึ่ง แอล เอ็ม แอล เอ็ม ที เจ็ดสิบหก แล้วก็จะมี Ceton ตัวนี้เป็น synthesizer ครับ เอาไว้ใช้โซโล่พวกเพลงพวกฟิวชั่น แล้วก็ผมจะใช้อ่า pre หนึ่งศูนย์เจ็ดสาม แล้วก็ผ่านหน้าตู้ A เอ จี สิบ สี่คูณสิบ ตัวนี้เขาจะเอาเป็นอากิล่าเนาะ ซึ่งอันนี้ผมผมชอบโทนนี้สุดแหละ กับพวก Sadowsky หรือว่า Warwick นะครับ ก็ อันนี้คือคือคือ setup เสียงหลักๆของเบสไฟฟ้าที่ผมใช้ แล้วในบางในบางในบางครั้งที่ผมเปิดสอนหรือเปิดสอนเนี่ย เปิดเปิดเปิดเอ่อเปิดซ้อมหรือว่าสอนเนี่ย ผมจะเข้ามาที่ part rhythm เพราะอันนี้ใน part นี้ก็จะมี part ของ rhythm กลองให้สามารถซ้อมได้ด้วยนะครับ ซึ่งมีหลายหลายชนิดของ pattern ก็อันนี้ผมทำเสียงไว้เหมือนกัน ลองไปฟังดูครับว่าเสียงกลองสมจริงไหม แล้วก็ part setup ของเบส match กับเบส Sadowsky ที่ผมใช้หรือเปล่านะครับ ลองดูแล้วกัน การรับชมครับ โอเค นี่ก็เป็น setup ทั้งหมดของ Zoom B6 นะครับที่ผมใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับแต่จริงๆมันก็มีบางครั้งที่ผมใช้ เอ็ม เอฟ หกสิบ ด้วย บี ยี่สิบสี่ ด้วยแล้วก็ เอ จี เอ เอ วัน เอ็กซ์ โฟร์ ด้วยนะครับขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของงานณวันนั้นแต่ถ้าเกิดสมมติว่าถ้าจะต้อง ใช้ตัวเดียวแล้วก็ลุยยาวๆเลยนะผมแนะนำเป็น Zoom B6 ครับยังไงสนใจสินค้าของ Zoom นะครับก็ติดต่อที่ musiccollection ได้เลยทุกสาขานะครับสวัสดีครับ